นั้นหลักการที่จะคิดพูดทำก็คือ 1. อย่าเบียดเบียนตนเอง 2. อย่าเบียดเบียนผู้อื่น 3. เป็นประโยชน์ตนและ 4. เป็นประโยชน์ผู้อื่น นั้นถ้าใครคิดการแก้ปัญหาโดยให้4เหตุผลนี้ครบถ้วนบริบูรณ์ได้นั่นคือสุดยอดของการแก้ปัญหาและจะไม่มีใครสามารถตำหนิ นะการแก้ปัญหาของโยมได้ นั้นทุกคนในที่ประชุมเสนอมาทั้งนั้นนะผมอยากจะแก้อย่างนี้แก้อย่างนี้ ทุกคนต้องหามุมมองหนึ่ง คุณและโทษมีอะไรบ้าง นะ ทุกวิธีมีคุณมีโทษทั้งนั้น นะ พระเจ้าบอกในโลกนี้มันมีอัสสาทะคือรสอร่อยและมันมีอาทีนวะคือโทษ ไม่มีอะไรที่มีคุณอย่างเดียวมีโทษอย่างเดียว แต่ มันต้องชั่งน้ำหนักว่าอันไหนมากอันไหนน้อย วิธีการนี้ คุณประโยชน์มีมากแค่ไหนโทษมีไหม นะวิธีนี้คุณประโยชน์อันไหนมากมีโทษแค่ไหนเอามาชั่งน้ำหนักกัน งั้นเราเลือกเดินวิธีนี้ทุกคนจะรู้ไปพร้อมๆกันขณะที่ทำเนี่ยรู้ทุกคนรู้ว่าผลเสียตรงนี้จะมีแต่พอรับได้ ผลดีตรงนี้มากกว่า เอาตรงนี้ทำไป นะจะไม่มาปกปิดความไม่ดีเอาไว้เปิดเผยทุกคนจะรู้นะแต่ทุกอย่างไม่มีอะไรที่ทำแล้วมันราบรื่นราบเรียบไปหมดนะเราต้องมีผลกระทบบ้างเป็นธรรมดาแต่ผลกระทบอยู่ในระดับที่ยอมรับได้นะ และทุกคนทั้งองค์กรก็จะเข้าใจไปพร้อมๆกัน อย่างนี้ อันนี้คือประโยชน์สูงสุดที่เราจะได้รับพระศาสดาเคยตรัสว่าคนเราเนี่ยเจริญทั้งสองทางได้ เจริญด้วยบุตรภรรยาข้าทาสกรรมกรทรัพย์อันเต็มขนาดแห่งบุรุษ ขณะเดียวกันเนี่ยก็เป็นผู้เจริญด้วยศรัทธา เจริญด้วยการสั่งสมสุตตะเจริญด้วยศีลเจริญด้วยจาคะเจริญด้วยปัญญาคนคนนี้เนี่ยเอาดีทั้งฝ่ายโลกและฝ่ายธรรมได้